สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ในวันพุธช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้กับรายการแขกรับเชิญค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวนะคะ กิจกรรมดีๆ หรือว่าโครงการต่างๆ ที่น่าสนใจตลอดจนเรื่องราวที่ให้ความรู้เนื้อหาสาระแก่คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ โดยเฉพาะกลุ่มคุณผู้ชมในเขต เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่างค่ะ คุณผู้ชมคะในสมัยยุคปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าสังคม วัฒนธรรม การเมืองการปกครองต่างๆ ก็เปลี่ยนไปทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตเพิ่มมากขึ้น จากสถิติของนักวิชาการเอง หรือว่าผลสำรวจโพลต่างๆ ก็จะออกได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าคนไทยเนี่ยประสบกับปัญหาเครียดในสถานการณ์ยุคปัจจุบันอย่างเห็นได้ชัดเจน วันนี้รายการของเราก็เลยต้องการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพจิตค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีความรู้ความเข้าใจในเบื้องต้นเพื่อจะได้ปรับปรุงในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ง่ายๆ เริ่มต้นด้วยตัวคุณผู้ชมเองคือลดความเครียดสำหรับตัวคุณผู้ชมเองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ในรายการของเราค่ะ เราให้ชื่อประเด็นในรายการว่าสังคมไทยเปลี่ยนไปใส่ใจสุขภาพ เนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้ในรายการของเราเราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการนะคะนั่นก็คือคุณธิดาจุลินทร์ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่แปดอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ในช่วงระยะเดือนนี้เห็นว่าทางศูนย์สุขภาพจิตที่แปดเนี่ยมาทำกิจกรรมที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยเกี่ยวกับการดูแลเรื่องปัญหาสุขภาพจิตของประชาชน
ค่ะ ในยุคสังคมไทยที่เปลี่ยนไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
เศรษฐกิจนะคะ การงานการเร่งรีบหรือแม้แต่การเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ค่ะ
มีผลกระทบกับสุขภาพจิตของประชาชนแน่นอนนะคะ กรมสุขภาพจิตโดยท่านอธิบดีท่านนายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขนะคะก็ท่านก็มีแนวนโยบายล้อกับกระทรวงว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้ประชาชนไทยทุกกลุ่มวัยมีสุขภาพจิตดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของศูนย์สุขภาพจิตเองก็เป็นส่วนหนึ่งของกรมสุขภาพจิตที่ดูแลประชาชนเกือบสามล้านคน แล้ววันนี้ได้มีโอกาสมาที่พิษณุโลกและช่องสิบเอ็ด
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้จัดโครงการว่า ในการทำงานดูแลสุขภาพจิตประชาชนนั้นเราจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่างที่ท่านพิธีกรหรือน้องอ้อมบอกเนี่ย
ค่ะ
ต้องรู้กันก่อนว่า ปัญหาสุขภาพจิตนั้นแยกแยะกับคนทั่วไปอย่างไรอันนี้อยากให้ประชาชนผู้ฟังผู้ชมทั้งหลายได้เข้าใจอย่างง่ายๆนะคะเช่น เรามีวิถีชีวิตหรือมีพฤติกรรมหรือมีความคิดหรือคำพูดเปลี่ยนไปจากเดิม
อืมค่ะ
เช่นเคยร่าเริง
ค่ะ
ค่ะเคยพูดก็จะเก็บตัวมากขึ้นนะคะมีคำพูดที่แปลกๆไปมีอาการเก็บตัวหรือบางคนก็มีอาการรุนแรงทำร้ายคนอื่นอันนี้แปลว่ามันมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปในเชิงของปัญหาสุขภาพจิต
อืม
ที่อาจจะเกิดขึ้นจาก พันธุกรรมก็ได้
อ่ะพันธุกรรมนี่มีส่วนเหมือนกัน
อย่าง อย่างโรคจิตเภทเนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดจากพันธุกรรม
ค่ะ
ที่เขาเรียกบอกว่าเป็นโรคจิตเภทหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่าโรคสกิโซฟีเนียที่ต้องไปนอนโรงพยาบาลใช่แต่จะมีส่วนหนึ่งที่เดินอยู่ทั่วไป
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ที่
โดยที่เราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นจิตเภทอยู่
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเครื่องมือในการประเมินหรือคัดกรองเพราะฉะนั้นอยากให้ ประชาชนที่ฟังชมรายการวันนี้เนี่ยได้ได้มองว่าปัญหาสุขภาพจิตเป็นเรื่องใกล้ตัว
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยค่ะน้องออมคะ
ใช่ อาจจะเป็นคนในครอบครัวคนที่ทำงานหรือว่าคนที่เราอยู่ใกล้ตัวมากๆเลยอ่ะเรามาเริ่มกันเบื้องต้นเลยเรามาแยกแยะก่อนรู้จักกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิต
ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ
เรามีการแยกแยะแบ่งออกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของโรคเราจะมีโรคป่วยเป็นโรค
ค่ะ
กับมีปัญหาสุขภาพจิต
อืมคือคนละอย่างกันเป็นโรคกับปัญหาคนละประเด็น
คนละอย่างกัน ถูกค่ะ เช่นคำว่าโรคก็อย่างที่นำเรียนไปตอนแรกว่าโรคจิตเภท
ค่ะ
ก็คือจะมีอาการ หลุดไปจากโลกของความเป็นจริงเช่นมีคนสั่งบอกว่าวันนี้ฉันองค์ลงนะฉันเป็นรอห้ากลับชาติมาเกิด
ค่ะ อ
หรือพูดคนเดียวนะคะอันนี้เป็นโรคจิตเภท
ืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาการปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆเช่นเครียด ซึมเศร้านะคะหรือโรคย้ำคิดย้ำทำวิตกกังวล
ใช่ใช่ใช่
บางคนวิตกกังวลกับการที่จะออก
นอกบ้านอาค่ะ
สู่สังคมภายนอกนอกบ้านอย่างวันนี้ถ้าเกิดว่า ดิฉันเป็นคนที่ มีปัญหาสุขภาพจิต ประเภทวิตกกังวล
ค่ะ
วันนี้ต้องจะต้องตื่นเต้นมาก
อา
หรือกังวลใจว่าวันนี้จะโอเคไหมแต่ว่าเรามีวิธีการจัดการกับตัวเราเราสามารถคัดกรองได้เพราะฉะนั้นอยากให้ประชาชนทั่วไปที่จะสัมผัสก็คือสัมผัสคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตอย่างง่ายๆก่อน
อืม ค่ะ
เช่น เอาสถานการณ์ปัจจุบันนะคะน้องอ้อม
ค่ะใกล้ตัวเราเลย
ใกล้ตัวคือตอนนี้บอลโลกกำลังเข้ามา
อาใช่
บอลโลกกำลังเข้ามาเลยวัยรุ่นกับวัยทำงาน
ค่ะ
ต้องระวังเป็นพิเศษ
เขาพูดภาษาวัยรุ่นว่ากำลังอินสุดๆเลย <chuckles> ใช่แล้ว
อินสุดๆค่ะคอบอลต้องฟังวันนี้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดดูบอลอย่างไรไม่ให้เครียดหรือมีปัญหาตามมา
อืม ใช่
เราบอกว่าถ้าเกิดว่าเราดูบอลเป็นกีฬาเราก็จะไม่หมกมุ่น ใช่ไหมคะ
อืม แต่ส่วนมากไม่ดูเป็นกีฬานะคะ
การพนันเข้ามาเกี่ยวข้อง่อันนี้ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ทางกรมเองอยากจะให้ประชาชนทั่วไปได้ตระหนักตรงนี้ว่า
ใช
เราต้องหลีกเลี่ยงเรื่องการพนัน
อืม
ต้องหลีกเลี่ยงแน่นอนเลยเพราะว่าถ้าเราเล่นพนันบอล
ค่ะ
ถ้าได้ก็โอเคถ้าเสียน้องอ้อมคิดว่า
ค่ะ เสียเงินสิคะ โอ้โฮ
สภาพจิตเสียไหมคะ
เสียด้วย แล้วก็เครียดว่าจะเสียเงินมากน้อยขนาดไหน
ตามมา ตามมาแน่นอนปัญหาเพราะฉะนั้นอยากให้ประชาชนทั่วไป มีมีข้อพึงระวังในการสังเกตคนใกล้ตัว
ค่ะ
คือพฤติกรรมเปลี่ยนไป
อือฮึ
คำพูดคำจาเปลี่ยนไป แล้วก็วิถีชีวิตกิจวัตรประจำวันจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
เช่นเคย เคยเข้าสังคมก็จะเก็บตัวมากขึ้น อันนี้ก็มีแนวโน้มจะซึมเศร้า
อือฮึ
สองสัปดาห์นี้ต้องรีบมาหาคุณหมอ
ค่ะ
นะคะ หรือความเครียดก็ตาม เคยเอ่อ เคยทนกับคำพูด
แบบนี้ได้อา
หยอกล้อได้แบบนี้ได้ อยู่มาวันหนึ่ง
ปรี๊ดแตกเลย
ไม่แตกเลย
รับไม่ได้
ไม่ได้ละแค่คำถาม
อืม
บางคำถามเช่นว่า แหมมาช้าจังเลยนะ ทุกทีเคย
อา ได
ยอมรับ้ได้ แต่วันนี้ยอมรับไม่ได้
โมโหขึ้นมาเลยอืม
โมโหขึ้นมา อันนี้ก็มีภาวะปัญหาสุขภาพจิตเกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนมากกลุ่มคนที่เป็นในกลุ่มแบบนี้ ส่วนมากเขาจะเจอมาจากสาเหตุอะไรคะ ส่วนมากคือสาเหตุที่โดยที่เขาไม่รู้ตัวหรือว่ายังไง หรือว่าเขาอยู่ดีก็เป็นขึ้นมาเองได้
มีมี มีปัญหาสุขภาพจิตมีมันเป็นเรียกว่า ปัญหาแบบรวมๆหลายสาเหตุนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เช่นมันมีภาวะกดดันอยู่แล้ว แล้วมาเผชิญวิกฤตเรื่องการเงิน
ค่ะ
เรื่องเจ้านาย เรื่องคนในครอบครัว เรื่องวิถีชีวิตที่เร่งรีบ ก็จะทำให้มีภาวะกดดันมากขึ้น เป็นสาเหตุร่วม
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาสะสมไปเรื่อยๆ โดยที่เขาไม่รู้ตัว คนรอบข้างก็ไม่สังเกตเขา จากการที่ยอมรับกับคำพูดแบบนี้ได้ วันหนึ่งยอมรับไม่ได้ อะไรก็เปลี่ยนไปก้าวร้าวขึ้น ถ้าเขาสะสมไปเรื่อยๆ คนกลุ่มนี้เขาจะกลายเป็นยังไงในอนาคตคะ
อนาคตเขาคนเหล่านี้ถ้าไม่ได้รับการจัดการเรื่องของอารมณ์
ค่ะ
ไม่ได้รับการรักษา ไม่ได้รับการให้คำปรึกษาหรือแม้แต่ทานยา ทานยาได้นะคะ
อ๋อ
ทานยาได้คุยกับคนที่รู้ใจหรือสนิท หรือคุยกับบุคลากรสาธารณสุขที่เขามีความรู้เรื่องนี้ เช่นแล้วก็
ค่ะ
เข้าไปคลินิกให้คำปรึกษา
อืม
ในโรงพยาบาลทุกแห่งมีหมดเลย
บางคนกลัวเข้าไปเดี๋ยวเขาหาว่าเราบ้า
บ้า
อา
โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีคลินิกที่ใช้ชื่อหลากหลาย เช่น
ค่ะ
คลินิกฟ้าใส
อา
คลินิกรุ่งอรุณนะคะ
ค่ะ
หรือ คลินิก เพื่อนช่วยเพื่อน อย่างเงี้ยเป็นเป็นสถานที่ให้บริการได้หมดเลย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องหมายถึงว่าเราป่วยเราจะเข้าไป เป็นเหมือนภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่าสติ๊กมา
ค่ะ
ตราบาปเลยว่าคุณเข้าไปน้องอ้อมเข้าไปโรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์หรือสวนปรุงเนี่ยบ้าแน่นะทำงานไม่ได้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป
อือฮึ อือฮึ อืมค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากให้คนที่เริ่มมีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยอันดับแรกต้องยอมรับก่อน
อืม
ว่าตัวเองกำลังมีปัญหา
ค่ะ
เช่น เริ่มเครียด เริ่มเศร้า ต้องยอมรับตัวเองก่อน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบการดูแล
ค่ะ
ซึ่งมันมีระบบ
อืม ถ้าพูดถึงว่าความเครียด ความเครียดนี่มันอยู่เกี่ยวกับว่าปวดหัวอย่างเดียวไหม นอนไม่หลับอย่างเดียวไหม บางคนคือเครียดโดยไม่รู้ตัว เขาสามารถดูตัวเองได้ไหมคะว่าเขาเครียดหรือยังช่วงนี้
ได้ เรามีเครื่องมือ ประมาณสักยี่สิบข้อหรือห้าข้อก็บอกว่าคุณเครียดได้
ค่ะ อืม
เรามีเครื่องมือคือกรมสุขภาพจิตนะจะเป็นเป็นหน่วยงานที่มีเครื่องมือในการสกรีนหรือคัดกรองนะคะอย่างเช่นคัดกรองว่าเราเครียดหรือเปล่าเราก็จะมีเครื่องมือห้าข้อ
ค่ะ
อย่างย่อกับยี่สิบข้อเพิ่มขึ้นมานะคะเป็นคำถามเช่น
อืม
คุณทานข้าว เหมือนเดิมไหม
ค่ะ
คุณนอนหลับเหมือนเดิมไหมคุณมีอาการปวดเมื่อยตึงคอตึงหลังไหมอาการเหล่านี้ส่งผลไปถึงว่าคุณกำลังเครียดหรือเปล่าได้
อื
นะคะ
ม
อย่างเช่นโรคซึมเศร้าก็เหมือนกันเราบอกว่าคุณจะเศร้าหรือไม่เศร้าแล้วก็มี คำถามสองคำถามเขาเรียกว่า
ค่ะ
สอง คิว สอง question
ค่ะ
questionnaire นะคะ ตลอดระยะเวลาสองสัปดาห์คุณมีอาการซึมเศร้าท้อแท้เบื่อหน่ายบ้างไหม
อือฮึ
ถ้าบอกว่าข้อหนึ่งน้องอ้อมก็มีแนวโน้มจะเป็นโรคซึมเศร้า
จะเป็นแล้ว อืม
สองคำถามคำถามนั้นเครื่องมือในการที่จะดูแลประชาชนหรือคัดกรองเนี่ยว่าเศร้าเครียดป่วยเรามีครบเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ครบองค์ประชุมเลย
ครบ ค่ะแต่ว่าบางอย่างก็ประเมินด้วยตัวเองบางอย่างต้องใช้
ผู้มีความรู้
ผู้ที่มีความรู้ค่ะ
ด้านนั้นนะคะ อะ เป็นความรู้พื้นฐานให้คุณผู้ชมได้เข้าใจได้แยกแยะกันไว้แล้วว่า อันไหนเป็นโรค อันไหนเป็นปัญหา อันไหนเป็นสาเหตุ อันไหนเป็นวิธีที่เราเนี่ยจะดูตัวเองว่าเริ่มเครียดหรือยัง เริ่มเป็นหรือยัง
ค่ะ
อะ ต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสถิติกันบ้างดีกว่า เพื่อที่เป็นตัวเลขให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าทางด้านของผู้อำนวยการเองเนี่ยมีสถิติเกี่ยวกับความสุขของคนไทยในแต่ละจังหวัดมานำเสนอด้วย
ค่ะ ค่ะล่าสุดเลยเนี่ยนะคะมีการสำรวจจาก เครือข่ายวิชาการของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
ค่ะ
ล่าสุดเลยฮอตฮอตมาเลยก็จะมีลำดับของจังหวัดที่คนอยู่แล้วมีความสุข
ค่ะ
จังหวัดแรกคือจังหวัดแม่ฮ่องสอน
โอ้โฮ เหนือสุดเลย
นะคะส่วนจังหวัดที่อยู่แล้วมีความสุขน้อยที่สุดน้องออมคิดว่าเป็นจังหวัดอะไรคะ
น่าจะเป็นกรุงเทพ เพราะว่าวุ่นวายอืม
กรุงเทพ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นของ การที่จะบอกว่าอยู่ที่ไหนแล้วมีความสุขน่าจะมีบริบทหลากหลายด้วยนะคะส่วนพิษณุโลกนี่ก็มีลำดับอยู่ที่เดี๋ยวลองดู
ใช่ ค่ะ
ลองดูภาพนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานมีสไลด์ให้คุณผู้ชมขึ้น
มีสไลด์มาจังหวัดที่อยู่แล้วมีความสุข ตั้งแต่จังหวัดที่หนึ่งถึงจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจังหวัดแรกอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเป็นพิษณุเป็นแม่ฮ่องสอน
อืม แม่ฮ่องสอนค่ะ
แล้วท้ายสุดคือกรุงเทพมหานครแต่ลองดูซิว่าพิษณุโลกที่น้องอ้อมอยู่เนี่ยเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะคะ
อือฮึ ค่ะเดี๋ยวทีมงานขึ้นสไลด์ให้ผู้อำนวยการด้วยนะคะ จะได้เห็นกันแบบ
ค่ะ จะได้เห็นภาพกันชัดๆ
ชัดๆนะคะ อ่า นะคะ ก็ส่วนมากเกี่ยวกับเรื่องที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขหรือไม่มีความสุขเนี่ย ส่วนมากเป็นเกี่ยวกับอากาศเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมมันมีส่วนไหมคะผู้อำนวยการ
มีทั้งหมดเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ การที่เราจะอยู่สักที่หนึ่งเลยมีความสุขก็คือเป็นเรื่องของวิถีชีวิต การใช้ชีวิตประจำวันนะคะอย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยยกตัวอย่างก็จะเป็นเหมือนภาคเหนือ
อืม ค่ะ
เป็นคนที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีบริบทที่ยังเป็นแบบ
อืม
สังคมเอื้ออาทร
เป็นแบบพื้นเมือง เป็นแบบชีวิตบ้านนอกอยู่อะง่าย
พื้นเมืองใช่ค่ะใช่ถ้าเราเปรียบเทียบกับกรุงเทพคือต้องรีบเร่ง
ๆ อืม
ค่าใช้จ่ายสูง
ค่ะ
ใช่ไหมคะต้องขึ้นรถลงเรือไปเหนือกันแบบ เร่งรีบแล้วการทำงานต้องแข่งขันแล้วก็อากาศมลภาวะเพราะฉะนั้นเราเราลองดูนะคะว่าอย่างที่
มีทีมงานได้ขึ้นให้แล้วนะคะ
หาได้ได้ขึ้นแล้วนะคะว่า อย่างเช่นจังหวัด ที่อยู่แล้วมีความสุขมากที่สุดคือนำเรียนแล้วก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
ค่ะ
พิษณุโลกเป็นจังหวัดที่น่าอยู่ในลำดับที่สิบสามค่ะ
สิบสาม โอ้โหยัง
โอ้ก็ดูจาก
ยังไม่หลุดยี่สิบนะอืม
อย่าง ยังค่ะยังน่าอยู่อยู่นะคะแล้วก็จังหวัดที่นำเรียนไปก็คือกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เป็นจังหวัดที่ประชาชน
สุดท้ายเลย เจ็ดสิบเจ็ด
ยังมีความสุขน้อยอยู่
คือรีบเร่งเร่งด่วนส่วนสมุทรปราการรองขึ้นมาเป็น
นะคะ
เจ็ดสิบหก ก็มีโรงงานเยอะ ก็จะเป็นสาวโรงงานต้องรีบเร่งต้องทันต่อเวลาต้องกินกับข้าวถุง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อารมณ์นั้น
เราดูจาก ดูจากสถิติตรงนี้หรือลำดับเนี่ยเราจะส่งผลอะไรกับการดูแลสุขภาพจิตของตัวเองแล้วล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างเช่นเรายกตัวอย่างคนกรุงเทพแล้วกันที่มีความสุขน้อยที่สุดเนี่ย เราก็ต้องให้ความรู้เขาแล้วว่าเมื่อคุณเครียด คุณต้องจัดการกับความเครียดคุณอย่างไร เมื่อคุณรู้สึกว่าชีวิตต้องรีบเร่งคุณต้องจัดการกับตัวคุณอย่างไร
ค่ะ
บวกถึงคนในครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นสถิติตรงนี้หรือการสำรวจตรงนี้มันจะส่งผลกับการดูแลในระดับบุคคล ชุมชนสังคมรวมถึงประเทศชาติ
ค่ะ
อันจะนำไปสู่การปรองดอง
ใช่ ต้องเข้ากระแสนิดนึงนะคะ
ค่ะ อันจะนำไปสู่การมีมาตรการปรองดองในสามระยะสามเฟสนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคน ให้ความใส่ใจนะคะว่าเอ๊ะเราจะปรองดองกันอย่างไรสำหรับการบาดหมางที่เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน
ค่ะ
นะคะก็มาดูกันว่า จะเร็วหรือจะช้าเราจะสมานฉันท์ปรองดองกันได้
แต่เราสามารถทำไปด้วยกันได้
ได้เลยค่ะพร้อมๆกันเลย
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็สำหรับ เรื่องราวตรงจุดนี้นะคะ รู้ไปแล้วว่าจังหวัดไหนอะไรยังไงมีความสุขมากน้อยเพียงใดนะคะ ต่อมาเรา มาอีกหนึ่งประเด็นดีกว่าสถิติเกี่ยวกับถ้ามีความสุขโอเค ไม่อยากคิดสั้นไม่อยากทำอะไร แต่ถ้าไม่มีความสุขขึ้นมาส่วนมากก็จะฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย ค่ะเมื่อสักสามปีที่แล้วเนี่ยอัตราฆ่าตัวตายของประเทศไทยยังสูงอยู่เกินเกินหกคือเราใช้เทียบค่าต่อแสนประชากรของอ้อมหมายความว่าประชาชนคนไทยแสนคน
ค่ะ
เราเหมือนเรายอมรับให้ทำร้ายตัวเองได้เพียงไม่เกินหก ต่อแสนประชากร
ค่ะ
ค่ะแต่ตอนเมื่อก่อนเนี่ยสักสามปีย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ด แปด เก้าหรือสิบต่อแสนตอนนี้ลดลงแล้วค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง เอง แปลว่าสังคมไทยก็มีวิธีการดูแลตัวเองนะคะในเชิงของภาครัฐเอกชนก็จะมีการจัดการให้บริการกับคนที่เริ่มเครียดแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการการดูแลได้อย่างไรเพราะฉะนั้นอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ยน้อยลง
ค่ะ
น้อยลงแล้วค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องที่ดี
เราก็เราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่เรามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องกลับมาระวัง
ค่ะ
คือเรื่องของอัตราของคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อ ซึมเศร้าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นได้เลย
โรคซึมเศร้าเป็นจุดเริ่มต้นค่ะเป็นจุดเริ่มต้นเลย เดี๋ยวนี้เราคิดว่าอัตราความชุกของโรคซึมเศร้านะคะว่า เดินมาร้อยคน มีแนวโน้มจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ที่ประมาณสามคน
สามคนเลยเหรอคะ
เดินมาร้อยคน
โอ้โฮร้อยละสาม
อย่างในทีมงานวันนี้อยู่กี่คนคะ
ประมาณ สิบ คน
สิบคนก็
อาจจะเป็นซึมเศร้า หนึ่ง คนหรือสองคน
หนึ่งคน
อ๋อ
ซึ่งดูอาการไม่ออก
ค่ะ ใช่
ดูอาการไม่ออกอันนี้ต้อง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 เริ่มที่จะเข้ามาเอ่อมามาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็จะได้ดูแลกันเห็นไหมคะว่า
อือฮึ
เรามีอัตราคือเรามองอย่างนี้ว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าจะได้รับการดูแลหรือเปล่าเราเรียกว่าอัตราการเข้าถึง
อืม
อย่างน้องอ้อมหรือพี่อ๋อเองก็ตามหรือทีมงานเองก็ตามมีภาวะซึมเศร้าเขาจะดูว่าเมื่อคุณเศร้าแล้วคุณเข้าไปใช้บริการไหมคุณเข้าถึงไหมน้องอ้อมได้รับการดูแลไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวัง
ค่ะ แต่ส่วนมากคือไม่ ไม่เข้าไป
ฉันไม่บอกว่าฉันเศร้านะฉันจะสร้างภาพ
ใช่ อืม
ฉันจะเก็บเอาไว้ที่บ้าน
ใช
พอ่เจอหน้าคนฉันจะทำให้รู้สึกฉันมีความสุข
ใช่ พอกลับบ้านไปก็เปิดหีบเอาความซึมเศร้าออกมาอีก
ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้นี่คือเป็นความคิดที่ผิด
น่ากลัว ใช่ค่ะ เรียนจะขอนำเรียนไปถึงเรื่องของโรคซึมเศร้ากับ การดูบอล
อืม ค่ะ
โยงถึงการฆ่าตัวตายได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
อา
เป็นอะไรที่ใก่ล้ตัวจะได้นึกภาพออกได้ง่ายขึ้น
วันที่สิบสองวัน วันพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
บอลโลก
เฮ
กำลังจะกำลังจะเข้ามาที่บราซิลละ
ละ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีคอบอลตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยผู้สูงอายุเองก็ตามก็จะต้องดูบอล
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ถ้าเราเชียร์ ทีมใดสักทีมหนึ่ง คิดว่าจะชนะ
ค่ะ
แต่เผอิญทีมที่เราเชียร์แพ้
อืม
แล้วก็มีบวกกับการพนันเข้าไป
ค่ะ เสียใจหนักเลย <laughs> เศร้า
เสียพนันเสียใจหนักเศร้าไหมคะ คาดหวังว่าจะได้เงินคาดหวังว่าจะชนะ
ค่ะ จะชนะ
เฟลหมดเลย
ทั้งเศร้าและเสียเงิน
ทั้งเศร้าและเสียเงินเพราะว่าซึมเศร้าจะเข้ามา
<chuckles>
ใช่ไหมคะ ภาวะซึมเศร้าเข้ามามีอัตราเชิงสถิติบอกว่าคนที่เป็นคอพนัน
ค่ะ
คนที่ติดการพนันแล้วสูญเสียมีโอกาสทำร้ายตัวเองสูงกว่าคนอื่นถึงห้าเท่า
ห้า เท่าเลย โอ้โฮ เหมือนอารมณ์ปกติคูณ ห้า เข้าไป
ถูกต้องค่ะ
ยิ่งกว่าผู้หญิงวัยทองเลยนะคะเนี่ย
มากเลย
มากเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง ต้องสื่อสาร
อืม
เหมือนลักษณะการเตรียมความพร้อมสามระยะเหมือนกับปลองดอง
ค่ะ <laughs>
ระยะแรกเราปูพรมกันมาแล้วว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณจะดูบอลอย่างไรให้เป็นกีฬาไม่มีซึมเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็
ค่ะ
พูดเรื่องของการเตรียมความพร้อม เลือกที่จะดูนอนให้ให้เป็นเวลาให้เพียงพอนะคะแล้วระยะกลางคือเมื่อเข้าสู่กระบวนการการเชียร์บอลแล้วเนี่ย
เพียงพออา ค่ะ
เมื่อคุณรู้สึกผิดหวังเนี่ยคุณต้องรีบจัดการกับอารมณ์ของคุณเองเลย
อืม
ตามสถานบริการของรัฐได้ทั้งหมด
อื ม
เลยระยะดูบอลไปแล้ว
ค่ะ
หนี้สินตามมา
ค่ะ
ปัญหาครอบครัวเคยคุยกันไม่คุยซะละเพราะดูกับจอทีวี่
ใช
นะพ่อแม่มีการสื่อสารที่ห่างกันพูดกระทบกันไม่ได้นั่นคือหลังจากที่บอลโลกจบไปแล้ว
ใช่ ระยะเยียวยาแล้ว
ระยะเยียวยา
<chuckles>
เช่นเดียวกันก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็เข้าสู่กระบวนการการดูแลเฝ้าระวัง ซึ่งทั้งกองพักจิตเนี่ยมีทั้งสามระยะ
ค่ะ
ที่เป็นเชิงของความรู้
ไปหาปรึกษากันได้แบบง่าย ๆเลยอา
ค่ะสายด่วน
ใช่จะด้วยมี
หนึ่งสามสองสาม
หนึ่ง สาม สองสามง่าย
หนึ่งสามสองสามค่ะใช่
ๆเลยอาเพราะว่าคนในครอบครัว คนในที่ทำงานเนี่ย เขาเป็นคนที่ใกล้ตัว เป็นสิ่งสำคัญที่จะดูแลกลุ่มคนที่มีปัญหา หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับสุขภาพจิตได้ดีมาก
ค่ะหนึ่งสามสองสามเปิดให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมง
ๆ ค่ะ
กับผู้ที่มีความรู้ความสามารถ
อืม นะคะจะได้คิดวิเคราะห์คัดกรองไปเลย
ยินดีค่ะ
อะ ก่อนจากกันไปนะคะ ให้ท่านผู้อำนวยการพูดถึงเรื่องการดูแลกลุ่มวัยรุ่นกันบ้าง เพราะว่าหลายครั้งหลายประเด็นเลยตาม Social Network ต่าง ๆ เด็กวัยรุ่น สิบสามสิบสี่ โพสต์เลย คุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจหนู
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คือคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจเด็ก หรือว่าเด็กไม่เข้าใจคุณพ่อคุณแม่ แล้วเราต้องมีวิธีการดูแลเขายังไงบ้าง
ค่ะในประเด็นที่น้องอ้อมถามเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของความเข้าใจและไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้มีปัญหาของวัยรุ่นอยู่ สามสี่ ประเด็นหลักๆคือความรุนแรง
ค่ะ
เห็นไหมคะมสามมสี่ก็ตบกันแย่งผู้ชายนะคะมีเป็นเหตุเป็นผลน้อยลง
ใช่ อืม
แล้วก็วัยรุ่นต่ำกว่ายี่สิบท้องมากขึ้น
ถูกต้อง
ท้องก่อนวัยอันควรรวมถึงการสื่อสารการทำร้ายตัวเองช่องว่างระหว่างวัย
ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องมีกิจกรรมที่ทำให้คนในครอบครัวนะคะหันมามี เขาเรียกอะไรคะปฏิสัมพันธ์มากขึ้นในเชิงของกิจกรรม
อืม ทำกิจกรรมร่วมกัน
ทำกิจกรรมร่วมกันคุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องเข้าใจวัยรุ่น
ค่ะ
คิดถึงจุงเบย
อา
ต้องพูดเป็นนะคะ
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ต้องเล่นไลน์เป็น
อา
ก็ต้องสื่อสารโลกออนไลน์ได้ด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็ก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้ลูกเช่นเดียวกัน
ใช่ๆ ค่ะ
แต่ลูกก็ต้องเข้าใจความห่วงใยของคุณพ่อคุณแม่อาจจะผ่านมาจากการพูดซ้ำๆบ่อยๆแต่มองว่าเป็นเรื่องของการบ่น
อืม อา
แต่อยากให้
ใช่ ๆ
ลูกเข้าใจว่า พูดเพราะรัก
เขาห่วงเราอา เขารักเรา
พูดเพราะรักนะคะเพราะฉะนั้น ต้องมีกิจกรรมร่วมกันจะทำให้การสื่อสารดีขึ้นช่องว่างระหว่างวัยน้อยลงไป
ค่ะ อ
ขณะเดียวกันปัญหาวัยรุ่นเป็นปัญหาที่หลากหลาย
ืม ใช
ทุ่กภาคส่วนต้องช่วยกัน
อืม
รวมถึงสื่อมวลชน
ถูกต้อง
สื่อสื่อต้องต้องต้องช่วยกัน
อืม
ต้องตระหนักด้วยว่าอะไรเหมาะกับวัยรุ่นด้วยอันเชื่อว่าน้องอ้อมหรือทีมงานคงเข้าใจว่าสื่ออย่างไรที่ทำให้วัยรุ่นไทยนั้นรู้จักแล้วแยกแยะได้
ค่ะ ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะ
ค่ะ ช่วยกัน
อืม นะคะ สำหรับอยากให้ท่านผู้อำนวยการแนะนำครอบครัวนะคะ ท่านผู้อำนวยการยกตัวอย่างว่าให้ทำกิจกรรมร่วมกันเยอะ ๆ อย่างเงี้ย กิจกรรมคือใน ณ สังคมปัจจุบัน คือคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงาน คุณลูกต้องเรียนหนังสือด้วยปัจจัยทางด้านการเงิน หล หลาย ๆ อย่าง เขาอาจจะไม่มีกิจกรรมในการที่จะไปเที่ยวร่วมกัน ปาร์ตีสังสรรค์ร่วมกันมากนัก เขาสามารถทำกิจกรรมในบ้านร่วมกันได้ไหมคะ ทำกับข้าว
ได้ค่ะ
อะไรอย่างงี้
ได้เลยค่ะน้องอ้อมอันนี้เป็นสิ่งที่ที่สังคมไทยทำมาโดยตลอดแต่อาจจะว่าละเลยด้วยข้อจำกัด
ค่ะ
แต่ดิฉันเชื่อว่ามันมีเวลาที่จะอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะคะอาจจะต้องมาดูทีวีด้วยกันสักจอเดียวสักเครื่องเดียวเพราะปกติเดี๋ยวนี้จะมีทีวีทุกห้อง
ค่ะ อืม ทุกห้อง สาม จอ สี่ จอ <chuckles>
ใช่ค่ะอาจจะต้องมาตกลงบริการว่าสามชั่วโมงหรือสองชั่วโมงตรงนี้อาจจะดูทีวีสมมติช่องสิบเอ็ดร่วมกัน
ค่ะ ดูจอนี้ด้วยกัน
นะดูรายการนี้ด้วยกันช่องนี้ด้วยกันเวลานี้ด้วยกันเหมือนตกลงบริการ
อืม
แล้วเราจะสื่อสารแลกเปลี่ยนกันได้อันที่หนึ่งก็คืออาจจะอาจจะไปดูหนังด้วยกันเพราะวัยรุ่นชอบดูหนัง
ค่ะ อืมดูซีรีส์เกาหลีด้วยกัน <chuckles>
คุณพ่อคุณแม่ อาใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเรียนรู้ว่า ลูกชอบอะไรด้วยตกลงบริการด้วยกันได้
ค่ะ อืม
หาเวลาไม่มากแต่ว่าดูแล้วมันเกิด แรงขับเคลื่อนหรือแรงดันที่ส่งผลได้เร็ว ค่ะ
แค่ดูหนังสักเรื่องร่วมกัน
ทานข้าวนอกบ้านด้วยกัน
ใช่
ค่ะ
แค่นั้นเองนะคะ แบบง่ายๆ
ได้แหละ
เพียงแค่เราเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจลูกอย่างเดียว ลูกไม่เข้าใจเลย มันก็เป็นการสื่อสารทางเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ละฝ่ายต้องเดินออกมาอย่างละครึ่ง
ใช่ จับมือกันสมานฉันท์
อืม ใช่แล้วปรองดองนะคะ <laughs> ค่ะ
ลองดองค่ะค่ะ
แล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะท่านผู้อำนวยการค่ะ ทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมที่ฟังรายการของเราอยู่นะคะ ให้แง่คิดกับเขาเปิดใจยอมรับนะคะ ดูตัวเองว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับจิตใจไหม คนรอบข้างของเรามีปัญหาเกี่ยวกับจิตใจไหม และถ้ามีเราต้องจัดการกับปัญหาเหล่านั้นอย่างไรบ้าง
ค่ะ ลำดับแรกเลยนะคะเนี่ยจะเริ่มที่ตัวเองก่อน นะคะถ้าตัวเองพร้อมตัวเองไม่มีปัญหาสุขภาพจิตหรือมีก็จัดการได้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเริ่มที่การสำรวจตัวเองว่าตอนนี้ตัวเองกำลังมี สภาวะสุขภาพจิตหรือจิตใจเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อเทียบกับ เดิมหรือปกติอยู่นะก็ต้องสำรวจตัวเองก่อนนะคะถ้ามีปัญหาก็เข้าไปปรึกษากับผู้ที่มีความรู้เราก็เริ่มมาที่ครอบครัวก็ต้องใส่ใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นและสังคม ไทยตอนนี้จุดแตกหักอยู่ที่ครอบครัว
อืม
นะดิฉันเชื่อว่า
จุดเล็กๆแต่เป็นจุดสำคัญมาก
เริ่มที่ครอบครัวต่อไปครอบครัวก็ต้องใส่ใจซึ่งกันและกันยอมรับกันมีเหตุมีผลนะความคิดต่างกันได้แต่เข้าใจยอมรับกันนะคะท้ายที่สุดก็จะเป็นสังคมประเทศชาติ ถ้าง่ายๆอย่างนี้นะคะว่าขอให้ประเมินตัวเองนะคะถ้าประเมินไม่ได้เดินเข้าไปค่ะ
คลินิก
หาคนที่เขามีความรู้ความเข้าใจและประเมินแล้วยอมรับว่าปัญหาสุขจิตไม่ใช่เรื่องรุนแรงหรืออันตรายหรือเป็นเรื่องที่สังคมรังเกียจเดี๋ยวนี้เราเปิดใจยอมรับได้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้หันมาดูแลตัวเองหันมาดูแลสุขภาพจิตตัวเองแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวนะคะจุดเริ่มต้นอยู่ที่ครอบครัวค่ะ
ค่ะ นะคะ
ฝากไว้ค่ะ
อย่าลืมนะคะ สายด่วนสำหรับเกี่ยวกับการตรวจสอบดูแลสุขภาพจิตของตัวเองนะคะ หนึ่งสามสองสามโทรฟรีตลอดยี่สิบสี่
แล้วก็อีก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 เบอร์นึงค่ะ
ชั่วโมง ค่ะ
หนึ่งหกหกเจ็ดกับหนึ่งสามสองสาม
หนึ่งสามสองสาม หนึ่งหกหกเจ็ดหนึ่งสามสองสาม
ค่ะ
สอง หมายเลขนี้นะคะ กดง่ายๆเลยเพราะว่าเขาจะมีคนที่มีความรู้ความสามารถคอยบริการให้คำปรึกษานะคะ
ฟรีค่ะ
หรือไม่ง่ายๆสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในเขต เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่างไปที่ศูนย์สุขภาพจิตที่ แปด ที่จังหวัดนครสวรรค์ได้ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้คำปรึกษาท่าน
ค่ะ
มีแบบทดสอบให้ไปพูดคุยกันเห็นบรรยากาศต้นไม้เยอะๆนะคะ สีเขียวสดใส อารมณ์ก็จะได้ดีได้คุยกับคนที่เขาเนี่ยให้ความแนะนำกับเราได้อีกยิ่งสุขภาพจิตดีกันไปใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าครอบครัวของเรานะคะ เริ่มที่ตัวเราสุขภาพจิตดี สังคมไทยของเราก็จะน่าอยู่สุขภาพจิตก็จะดีกันทั่วหน้าทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมากๆค่ะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการแขกรับเชิญนะคะ มาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ และหวังว่าในโอกาสต่อไปรายการจะได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้กับทางหน่วยงานท่านนะคะสำหรับวันนี้น่าเสียดายเพราะว่าหมดเวลาของรายการแขกรับเชิญแล้วค่ะดิฉันสินีนาธนชัยพร้อมผู้ร่วมรายการและก็ทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับรายการแขกรับเชิญสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ